ชัดเจนนะคะแต่จริงๆเรายังมีโครงการอื่นๆที่ดำเนินงานตลอดเป็นรูทีนอยู่แล้ว อย่างเช่นให้การ วัด ระดับน้ำตาลในเลือดกับวัดความดันฟรีนะคะ ก็มีโครงการอันนี้อยู่ แล้วก็ มีตรวจวัดมวลกระดูก นะคะ ตรวจวัดมวลกระดูกนี่ก็จะทำประมาณปีละสองสามครั้ง อันนี้เป็นบริษัทยาที่จะเข้ามา contribute ให้นะคะ contribute ให้แต่ว่านอกจากบริษัทยาจัดการวัดมวลกระดูกแล้วเนี่ยก็จะมีนักศึกษาเภสัชคอยให้คำปรึกษานะคะ ก็น้องน้องเขาก็จะได้ฝึกด้วยในการให้คำปรึกษาผู้ป่วยน้องก็จะมีการทำแผ่นพับแจกนะคะ แล้วก็มีกำลังตอนช่วงนี้ตอนนี้ก็มีโครงการลดยาเหลือใช้ในครัวเรือนนะคะถ้าเดินเข้ามาจะเห็นมีกล่องกล่องหนึ่ง ก็ ใครที่มียาเหลือใช้ในครัวเรือนก็ประชาสัมพันธ์ไปว่าให้นำมาคืนได้ที่ที่เรานะคะหรือว่าใครมีแล้วไม่รู้จักว่าเป็นยาอะไรก็อาจจะมาให้มาขอคำปรึกษานะเราก็จะให้คำแนะนำว่ายานี้ควรใช้ต่อหรือเปล่าหมดอายุหรือยังจะช่วยดูลักษณะแล้วก็สอนผู้ป่วยให้รู้จักถึงลักษณะของยาที่มันหมดอายุแล้วทำยังไงบ้างนะคะถ้าใครยินดีจะนำมาคืนเนี่ยก็ก็มาคืนนะคะคืนได้ ก็ อืมโครงการอะไร ค่ะก็จะมีประมาณนี้เนาะ โครงการหลายโครงการ มีคำถามอะไรอีก
โครงการต่างๆนี้เราจะถือว่าแบบเหมือนเป็นการจัดอีเวนต์ได้ไหมคะอย่างของเภสัชเนี้ยถ้าเราไปจัดอีเวนต์อย่างใน โรบินสันอย่างเงี้ยค่ะที่ เราไปตั้งบูธให้คำแนะนำเกี่ยวเกี่ยวกับการใช้ยาหรือว่ามีการแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรเงี้ยอันนี้จะทำได้ไหมคะ
อ๋อแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถ้ามีลักษณะมาโฆษณายาก็ไม่ได้ ค่ะค่อนข้างจะผิดกฎหมายแต่ว่าถ้าเราออกไปเหมือนกับว่าเราจะมีช่วงวันออกอย่างเช่นงานมหิดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปออกบูธว่าให้คำปรึกษาด้านด้านยาแต่เราจะไม่มีการจำหน่าย หรือว่าการแจกของแถมแจกอะไรไม่ได้ค่ะ
จะไปจำหน่าย
แต่ว่าให้คำคำปรึกษาอย่างเดียวหรืออาจจะไปวัดความดันอะไรอย่างเงี้ยตรวจเช็คน้ำตาลในเลือดให้คำปรึกษา แค่นั้น ถามเป้าหมายหลักของการทำธุรกิจเนาะก็คงมาจากพันธกิจอันนี้ค่ะถ้าอาจารย์ตอบไม่เคลียร์เรื่องไหน ก็ก็ถามนะคะว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เป้าหมายในอนาคตเป็นอย่างไรสิ่งที่คาดหวังในอนาคตจากการดำเนินงานเช่นยอดขายสินค้าเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คงมุ่งหวังอยู่แล้วค่ะเพราะว่า ปัจจุบันนี้พอเราคงรู้นะว่ารัฐบาลก็ให้งบประมาณมาค่อนข้างจำกัดมากเลยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างก็ถูกตัดงบอย่างเช่นงบทางด้านครุภัณฑ์เนี่ยขอวิทยาลัยก็ได้ศูนย์เนาะครุภัณฑ์นี้ก็จำเป็นมากเพราะว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยที่มุ่งเน้นการวิจัยเนาะแล้วเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยเครื่องมือในการทำการทดลองบางอย่างก็แพงมากขอไปก็ไม่เคยได้เลยเนาะในในส่วนนี้ก็ค่อนข้างจะ แพงนะคะแล้วก็คณะเนี่ย สมัยก่อนนี้คณะคณะจะมีเอ่อภาคพิเศษนะคะพวกเราเคยรู้ใช่ไหมคะว่าคณะเภสัชก็มีภาคพิเศษในส่วนนั้นเนี่ยก็จะได้เงินมา support คณะค่อนข้างมากเนาะแต่ภาคพิเศษนี้ปิดไปประมาณ สองสาม ปีละนะคะหยุดรับละตอนนี้ก็ใช้เงินแต่ของรัฐบาลแล้วก็ในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยรายได้ที่ที่ได้มาทั้งหมดนะคะเอ่อก็จะมีการจัดสรรปันส่วนคือรายได้พอได้กำไรสุทธิแล้วหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะให้คณะ นะคะแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเอ่อเขาจะให้ใช้ในศูนย์นะคะ ในเพื่อในการพัฒนาในด้านการเรียนการสอนหรือว่าพัฒนา เอ่อทั่วไปในศูนย์นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์
พอจะบอกได้ไหมครับว่า งบประมาณที่มาจากรัฐบาลประมาณกี่เท่าไหร่
งบประมาณของรัฐบาลค่ะที่มาที่คณะเหรอคะ
ที่มาที่ศูนย์นะ
ที่ศูนย์จะไม่ใช้งบประมาณของรัฐบาลเลย จะใช้จะอยู่ด้วยด้วยตัวเอง
อ๋ออยู่ด้วยตัวเอง
ได้จากค่าค่า ไอเงินที่เราขายได้ได้กำไรมา เนาะด้วยด้วยศูนย์นี้ตั้งมาตั้งแต่ปีสองห้าสองแปดแล้วเนี่ยเราจะมีเงินเก็บพอสมควร ซึ่งเอ่อเงินเก็บนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะฝากในธนาคารที่ที่มั่นใจได้ ก็มีเงินที่เราสามารถจะขยาย ธุรกิจได้นะซึ่งซึ่งเรื่องขยายธุรกิจเนี่ยตอนนี้ก็มีนโยบายว่าจะขยาย คณบดียุคปัจจุบันนี้ท่านจะให้ขยายเข้าไปในมช จะไปเปิดอีกร้านหนึ่งในมชเป็นร้านยาสร้างเสริมสุขภาพ จะจะเน้นก็คือสร้างเสริมสุขภาพไม่เน้นในเรื่องของการขายนะคะจุดจุดเน้นของเรานี่คือไม่ได้เพิ่มรายได้เลยอ่ะ อืมจะเน้นในเรื่องของการบริการวิชาการแก่ชุมชน การสร้างเสริมสุขภาพ และเป็นแหล่งฝึกศึกษา อืม
ก็คือจะเป็นศูนย์แบบนี้เลยมีขายยาด้วยแล้วก็มีร้านยา
ก็คงไม่ใหญ่เท่านี้นะคะยังยังทำเลยังไม่รู้เนาะ
แต่ก็คือรูปแบบอะไรก็ประมาณนั้นใช่ไหม
รูปแบบก็จะยังไงมันก็ต้องเป็นในในส่วนนี้เป็นร้านยาคุณภาพเนาะเปิดใหม่นี่ก็คงคงต้องพยายามเหมือนเป็นแบบจำลองเล็กๆอ่ะก็ต้องเป็นร้านยาคุณภาพต้องมีเภสัชประจำอยู่แล้ว
มีทำเลแล้วเนี่ย
ทำเลยังเลย
อย่าง
เออตอนแรกอาจารย์พัชราบอกว่าให้ให้เด็กๆนี่แหละช่วยศึกษาทำเล <laughs> แต่ทำเลนี่บางทีมันเลือกยากนะแล้วแต่ว่าเขาจะให้เราที่ไหนไงไม่ใช่ว่าเราชี้ๆแล้วจะได้เออเพราะตอนแรกก็เหมือนกับว่าเขาจะให้ที่แถวอมช อมชเป็นไงทำเลดี
มันก็เป็นศูนย์
มีคนพลุกพล่าน
ศูนย์รวม
อืมแต่ไม่รู้ตรงไหนของอมช <laughs> ก็ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะอันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มว่าจะจะมีแต่ก็เคยทำแบบสอบถามเข้าไปสำรวจแล้วล่ะว่าสำรวจบุคลากรนักศึกษาในนั้นน่ะว่าเขาอยากให้เปิดที่ไหนเขาบอกที่สหกรณ์สหกรณ์ของมช
สหกรณ์ตอนนี้ก็มีร้านเล็กๆ
อืม
เออมีอยู่ใช่ไหม
อยู่
อืม
เออแต่ได้ข่าวว่าไม่ไม่มีเภสัชประจำเท่าไหร่ แต่ถ้าเขามีแล้วเราไปเปิดก็ อืม ก็แข่งขันกันเอง ก็ยังยังไม่มีทำเลที่ที่แน่นอนนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าที่ไปคุยแล้วเขาจะให้มาคือแถวอมช ก็ ยอดขายสินค้าเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็คาดหวังอยู่แล้วล่ะเหมือนกับว่ามันเป็น เป็นจุดมุ่งหวังที่มันซ่อนๆอยู่อะถึงแม้มันจะอยู่ข้อห้านะคณะก็มองว่าที่นี่น่าจะเป็นแหล่งทำเงินให้คณะ อืม น้องแอนคะขอน้ำมาให้น้องๆหน่อยเนาะ แล้วก็ จริงๆถ้าตามสถิติยอดขายก็เพิ่มขึ้นทุกปีแหละ เออแต่ว่ากำไรเราจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า ในส่วนต้นทุนมันก็สูง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเอ่อเบ็ดเสร็จแล้วกำไรสุทธิเนี่ยก็แค่สามล้านเองนะ สามล้านห้ายอดยอดรายได้ที่สูงกว่ารายจ่ายสามล้านห้าก็คืนให้คณะไปประมาณสองล้าน สองล้านก็ให้มหาลัยประมาณสามล้านห้า ก็คือกลับคืนมาที่ศูนย์เนี่ยหนึ่งล้าน คือกำไรเบ็ดเสร็จเราแค่สามล้านห้า สามล้านห้าก็คิดว่าเราจะแบ่งคณะหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามหาลัยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศูนย์สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มหาลัยนี้ดีมากเลยมหาลัยที่ให้เขาสิบเปอร์เซ็นต์ มหาลัยคืนมาให้คณะหมดเลย แล้วให้คณะตั้งเป็นกองทุนเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน เนาะ นี้ถ้าถามเอ่อเป้าหมายในอนาคตเป็นอย่างไรยอดขายสินค้าเพิ่มขึ้นนี่ก็คาดหวังอยู่แล้วนะคะ และประชาชนรู้จักสถานปฏิบัติการเภสัชชุมชนมากขึ้น อันนี้ก็คิดว่าอยากให้รู้จักมากขึ้นเนาะจากแบบสอบถามที่อาจารย์ให้นักศึกษาไปเก็บสองร้อยชุดเนี่ยก็สอบถามดูบุคลากรนักศึกษาในมชเนี่ยก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะไม่รู้ว่า ของที่นี่มันมีร้านยาอยู่ นะคะแล้วก็จำนวนที่รู้ว่ามีร้านยาอยู่เนี่ยเขาไม่มาใช้บริการคือรู้อะรู้ว่ามีแต่ไม่มาใช้ประมาณครึ่งหนึ่ง เนาะ ก็ก็คิดว่าแค่บุคลากรข้างในนี้เขายังรู้จักกันไม่ทั่วถึงเลยว่าที่นี่มีร้านยาอยู่ อืมพวกพวกทราบทุกคนไหมคะว่าที่นี่มีร้านยา
ไอ้ข้อมูลพวกนี้มีเป็นแบบเป็นตัวเลขอะไรไหมครับเป็นสถิติอะไรพวกนี้
เป็นยังไง
เหมือนเป็นข้อมูลแบบ
ต้องการ
ตัวเลขที่ว่าได้ไปสำรวจมา
อ๋อที่สำรวจมามีมี
อืมเป็นไฟล์
อยากได้ไหม เออ ไฟล์ได้ มันไม่เชิงเป็นงานวิจัยเป็นในเรื่องของการสำรวจ การสำรวจเพื่อจะได้ข้อมูลแล้วไปนำเสนอกรรมการบริหารนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์เมลไว้อาจารย์ใช้ไฟล์ตรงนั้น นะคะ แล้วก็บอกข้อแตกต่างจุดเด่นจุดด้อยเภสัชชุมชนเมื่อเทียบกับร้านยาอื่นๆบอกได้ไหม อ่ะคนนี้กัน เธอรู้สึกมันต่างจากร้านยาตรงไหน
เป็นเภสัชด้วยความน่าเชื่อถือจริง
เออภาพลักษณ์
ใช่
แต่จุดเด่นของเรานี้เราบริการ ต่างนะเขาเรียกว่าเป็นการให้บริบาลบริบาลเภสัชกรรม เนาะไม่ใช่ว่าเป็น